หลังจากที่ชฎาพรจับวิญญาณของประภัยมากักขังและทรมานชฎาพลอยขอร้องให้ชฎาพรปล่อยวิญญาณแม่ภัยให้เป็นอิสระ จนในที่สุดพรก็ใจอ่อน
หาฆาตกรที่ฆ่าพี่ให้เจอ
หลังจากประภัยฟื้นเธอเริ่มเห็นภาพหลอน เห็นทุกคนเป็นชฎาพรแล้วเริ่มฝันว่าชฎาพรจะมาฆ่าเพชร เธอสะดุ้งตื่นแล้วรีบออกไปเตือนชฎาเพชรเธอวิ่งตามหาเพชรจนถึงหน้าโรงพยาบาลและถูกรถของชฎาเพชรชนจนบาดเจ็บสาหัส ชฎาพรโมโหมากเพราะคิดว่าทั้งหมดเป็นฝีมือของชฎาพร เธอขู่ให้วิญญาณของพรออกมาคุยกับเธอ
พรใจเย็นๆก่อนนะ
ถ้าไม่ออกมาเธอจะทำลายชฎานางเสีย
ได้ พี่จะเล่นแบบนี้กับพลอยใช่ไหม
ผีชฎาพรยอมปรากฏตัวและบอกว่านี่ไม่ใช่ฝีมือของเธอ ทันที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด เมื่อแน่ใจว่าชฎาพลอยสามารถติดต่อกับวิญญาณชฎาพรได้จึงขอให้พลอยช่วยให้เขาได้พบกับวิญญาณชฎาพร
พลอยพี่พี่ต้องทำยังไงพี่ถึงจะมองเห็นพรบ้างอะ พี่อยากคุยกับพรนะ
เมื่อทั้งคู่ได้พบกัน
พร
ทันบอกรักและขอโทษพรที่ทำให้ทุกอย่างเป็นแบบนี้เขาสัญญาว่าจะหาตัวฆาตกรให้พบ
ทันขอโทษนะพร
ในขณะที่ทั้งพรกับทันกำลังเปิดเผยความในใจต่อกันอีกฟากหนึ่งของบ้านคณาก็เริ่มทำพิธีสะกดวิญญาณของชฎาพรพรกรีดร้องและตะโกนบอกทันและพลอยว่าเป็นฝีมือแม่นาและหายไปต่อหน้าต่อตา
ที่ทันเข้าใจพรผิดมาตลอดเลย พร
ชฎาพลอยตามหาแม่ของเธอจนเจอและขู่ว่า ถ้าไม่ยอมรับผิดเธอจะไม่ยอมรับตำแหน่งผู้สืบทอดคณาบอกว่าขอให้พลอยรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการเสียก่อนแล้วเธอจะยอมมอบตัว วันต่อมาจรัญล้มวูบจนถึงขั้นต้องส่งโรงพยาบาลหมอตรวจพบว่าพบยาชนิดหลอนประสาทในเลือดของจรัญแต่พลอยเลือกที่จะเก็บเป็นความลับ พลอยเริ่มออกตามหาจนค้นพบที่ซ่อนของที่คณาใช้ทำพิธีตามคำบอกเล่าสุดท้ายของชฎาพร
พี่พร
และเมื่อเธอพบเธอจุดไฟเผาทั้งหมดคณาตามมาแต่ห้ามไว้ไม่ทัน แต่ก็ยังสามารถเก็บปิ่นปักผมของพรไว้ได้ทัน ทันเห็นทุกอย่างและตามมาเอาเรื่องคณา
แล้วยังไง
แต่คณาขู่กลับว่า
ก็พิสูจน์สิว่าฉันฝังศพพี่พรเอาไว้ในชฎา
ถ้ามีหลักฐานเอาเลย ถ้าตำรวจไม่หาว่าทันบ้าเสียก่อน
ฉันเนี่ยแหละจะเป็นคนไปเอาตำรวจมาลากตัวฉันเข้าคุกถ้าตำรวจเขาไม่คิดว่าแกบ้ารับแจ้งความข้อหาฉันเล่นของนะ เอาสิ
รัชพลตามมาทวงถามเรื่องพิธีมั่นระหว่างราเมศกับชฎาพลอย
เรือนชฎานางก็จะได้รับประโยชน์จากตำแหน่งสสเมืองเลยนะ
ถ้าการแต่งงานของพลอยเป็นไปเพื่อผลประโยชน์ของเรือนชฎานาง
แต่ทันตรงเข้าขัดขวางและขอมั่นกับพลอยเช่นเดียวกัน
ผมคือคนที่เหมาะสมที่สุดครับ
ในขณะเดียวกัน การค้ายาของราเมศที่ซ่อนในเครื่องดนตรีไทยก็ถูกตำรวจบุกจับ ในขณะที่ราเมศกำลังทุกข์ใจอย่างหนักชฎาเพชรอยู่เคียงข้างและให้กำลังใจราเมศอยู่ไม่ห่าง
หรือว่า
ทำให้ราเมศรู้สึกดีกับชฎาเพชรมากขึ้นจนอาจเป็นความรู้สึกรัก เหตุการณ์กำลังเริ่มเข้มข้นขึ้นทุกขณะ วิญญาณชฎาพรที่ถูกคุมขังจะหลุดจากการจองจำได้หรือไม่ และพลอยจะตัดสินใจมั่นกับใครติดตามได้ในเรือนชฎานางทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสหกโมงเย็นและสี่ทุ่มสิบห้าทางช่องแปดกดเลขยี่สิบเจ็ด
คุณกำลังบอกว่า วิญญาณของคุณชฎาพรเป็นคนผิด
พลอยจะไม่ดูแลเรือนชฎานางอีกต่อไป แม่แม่จะทำอะไร
แท้จริงเธอไม่เคยผูกพันแท้จริงเธอมันใจร้ายกว่า พริบตาเกือบสิ้น